สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ มื้อนี้ก็อยู่กับช่อง Sutthiwat Farm นะครับ พาพี่พาน้องมาอัปเดตราคา ควายครับควายงัวงัวควาย อยู่ตลาดอำเภอวารินชำราบครับจังหวัดอุบลราชธานีเฮาครับนี่ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ วันพุธที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าอีกครับมื้อนี้ครับ งัวควายก็ หลายอยู่ครับมื้อนี้ครับ ควายก็สิจางๆแหน่ครับเด้อมื้อนี้ อาจสิบ่เต็มที่บ่เต็มที่ปานใดนะครับเด้อควาย โล่งๆแหน่โล่งๆไปเครื่องหนึงเลยล่ะครับ เอานี่ครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปอัปเดตราคาเลยครับ ไปเลยครับ เอาครับพาพี่พาน้องเบิ่ง ควายแม่ลูกครับโคมแหลกครับงามๆแม่ลูก ลูกตัวแม่นี่ครับงามๆเปิดราคาไว้เท่านั้นครับแม่ลูกโคมนี่ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นบาท แม่ลูกลูกตัวแม่ลูกได้ยักเดือนครับนี่
เจ็ดแปดเดือน
ประมาณเจ็ดแปดเดือนแม่เป็นผสมยังครับนี่ แม่ท้องว่างครับเด้อลูกประมาณเจ็ดเดือนนี่ครับลูกตัวแม่เจ็ดเดือนเปิดราคาไว้หนึ่งแสนสองหมื่นบาท ความสูงแม่นี่ก็สิประมาณ ร้อยสี่สิบพอดีนะครับร้อยสี่สิบพอดีครับ ลูกร้อยเศร้าหาแม่ร้อยสี่สิบพอดีนี่ครับได้ลูกเยอะโตครับแม่นี่ ลูกที่สามครับนี่ครับลักษณะลูกเพิ่น ตัวแม่งามๆนี่ครับขาแข็งใหญ่เล็บงาม นี่ครับแม่ลูก นี่ครับเบิ่งลักษณะช่วงท้ายมันจักหน่อยหนึงอันนี้ลำตัวเพิ่น ลำตัว เดี๋ยวเบิ่งช่วงท้ายมันจักหน่อยหนึง นี่ครับ ช่วงท้ายแม่ช่วงท้ายลูกนี่ครับ ขาแข็ง ช่วงท้ายนี่ครับ ลักษณะขาแข็งเพิ่น <laughs> แป๊บนึงนะครับเด้อเดี๋ยวเบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นเอานี่แม่ลูก แม่ลูกประมาณนี้นะครับเด้อนี่ครับขาแข็ง สูงประมาณร้อยสี่สิบต่อรองได้เอานี่ครับบอกเบอร์ติดต่อที่มาอีกนะครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
สามหกศูนย์หนึ่ง
สามหกศูนย์หนึ่ง ครับ
หอยเวทการ
ในหอยเวตการเฮาเอานี่ครับ โคมแหลกผ่านไปครับงามๆ เอาควายเผือกเพิ่นก็มีตัวนี้เบิ่งควายเผือกต่อเนื่องเลยนี่ครับ ควายเผือกเท่าไดเนาะเพิ่นว่านี่
เปิดราคาไว้หกหมื่นแปด
หกหมื่นแปด ต่อรองได้อีกเอาหกหมื่นแปด เอานะครับควายเผือกเปิดราคาไปหกหมื่นแปด ลูกตัวแม่ตัวนี้เอา ลูกตัวแม่หกหมื่นแปดลูกได้จักเดือนเนาะเดี๋ยวนี้ ลูกสี่เดือนกว่า เนี่ยเปิดราคาไปหกหมื่นแปดความสูงแม่ก็ประมาณร้อยสามสิบเท่าไหร่ สามสิบสองเอานี่ครับได้สามสิบสองร้อยสามสิบสอง แม่ลูกหกสิบแปด หน้าตาแม่เพิ่น <laughs> ในลูกก็ตัวละแม่นี่ ลูกแรกวะนี่ <laughs> แม่คือสูบพักเถอะ เอานี่ครับ <laughs> นี่ครับลักษณะเพื่อน แม่ลูกควายเผือกลูกแรกหกสิบแปด นี่ต่อรองได้ตัวนั้นก็แม่นกันบ่ เอามาใหม่อีกวะนี่
เดี๋ยวไปใส่บักอยู่หน้า
อ๋อเท่าไดเลย <laughs> หาสิบห้าอ๋อเป็นควายแค่ตัวแม่ นี่ครับ เป็นควายแค่ตัวแม่จักปีละแม่นี่ สี่ปีห้าสิบห้า กำลังสิผสมบ่ <laughs> เอาให้บักเทิกแคะสม เนี่ย นี่ลักษณะเพิ่นไปได้ไปใส่นอนี่ <laughs> บ่ควายแคะตัวแม่เอาไปใส่บักผูตัวอยู่หน้าเพิ่นนี่ครับลักษณะ ควายประมาณสี่ปีพร้อมผสมกันเอาไปใส่บักแคะอยู่หน้าเอาบอกเบอร์ติมไปอีกนะครับ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าเจ็ด สามสองเจ็ดหนึ่ง หอยสิงเห่าเอานี่ครับขอบคุณครับครับ ควายแคะควายควายแคะตัวแม่ห้าสิบห้า เอานี่ครับโคม แม่ลูกกระพานไปครับ เอานี่ครับเบิ้งบักผูงามอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับเปิดราคาไปเท่าไหร่นอครับนี่ บักผูเท่าไหร่ครับพ่อ ห้าหมื่นสามพันบาทนะครับลักษณะห้าหมื่นสามพันบาท ขาแข็งดีลักษณะสูง นี่ครับลำตัวดี เรื่องดีครับเด้อนี่ครับเรื่องควายจักปีครับพ่อ
เมื่ออยู่สามปีนิด
ประมาณสามปีนะครับลักษณะเพิ่น เป็นพ่อพันธุ์บานๆได้อยู่นี่ครับ เอาเดี๋ยวเบิ่งช่วงท้ายเป็นจักหน่อยนึงครับนี่ครับ เบิ่งไข่เพิ่นครับเด้อเบิ่งไข่ ไข่ก็ใส่ได้อยู่ครับขาแข็ง กกหางนี่ครับลักษณะเพิ่น ห้าหมื่นสามนะครับย้อนแสงในนิดนึงครับเด้อเบิ่งลักษณะการยืนท่าทางมันเรื่องดีเรื่องงามเล็บงามครับขาแข็งดีควายสามปี ห้าสิบสามต่อรองได้อีก
แมน
นี่ครับหน้าตาเพิ่น ควายสามปี หน้าตารออยู่ครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับขาแข็งดี เอานี่ครับ ขาแข็งดีครับเด้อ ตาแต้มแก้มจำอยู่อ่องข้อกับประมาณนี้แหละครับ <laughs> นี่ครับ เนาะนี่ครับ ลักษณะเพิ่น ควายสามปี นี่ครับควายสามปีงามๆความสูงก็สิประมาณร้อย ร้อยสี่สิบเท่าไรพ่อ
จังหวะนี่ที่จังหวะร้อยสี่สิบขึ้นอยู่ดอก
ร้อยสี่สิบบวก
บ่บ่บ่จักว่าจักสิร้อยสี่เท่าใดต้องร้อยสี่ขึ้น
ครับ นี่ครับลักษณะเพิ่นร้อยสี่บวกเนี่ยนะครับเอานี่ครับพ่อบอกเบอร์ติดต่อไปนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ด
เก้าหกหกเจ็ด
เก้าหกหกเจ็ดครับ อยู่อำเภอใดเนาะพ่อ
อยู่พี่บุญอยู่พี่บุญ
อ๋อพี่บูนเฮาเอานะครับขอบคุณครับพ่อนะครับ บักเถิกงามๆอีกตัวหนึ่งครับขอบคุณครับ เอานะครับเจอแม่ลูกแล้วครับแม่ลูกเปิดราคาไปห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ แม่ลูก ลูกตัวแม่นะครับเนาะนี่ครับลูกตัวแม่ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองได้อีกนะครับเนาะนี่ครับลูกเพิ่นได้จักเดือนครับนี่ ประมาณสี่เดือนนะครับนี่ครับ เพิ่นได้จักลูกแล้วครับแม่นี่ ประมาณสี่ลูกนี่ครับห้าหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองได้นี่ครับ ความสูงก็ประมาณร้อยร้อยสามสิบเท่าไหร่ครับนี่สามสิบห้าขึ้นอยู่นะครับเนาะ นี่ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวเบื้องลำตัวเพิ่นจักหน่อยหนึงนี่ครับ มอเห็นแม่ลูกเอ้ามือนี้ยางมาเบิ่งแม่ลูกอีกคมหนึ่งครับนี่ครับความสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกไปลูกตัวที่สี่นะครับที่นี่ นี่ครับห้าสิบเจ็ด แม่เพิ่นยังไม่ได้ผสมนะครับเนาะ ยังนะครับเด้อ นี่ครับลักษณะหน้าตาเพิ่น หน้าตาลูก ลูกตัวแม่สี่เดือนนะครับ บอกเบอร์ติดต่อไว้อีกนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่เก้าสี่
สี่เก้าสี่
สามสี่ห้าหนึ่ง
สามสี่ห้าหนึ่งอยู่อำเภอใดเนาะครับ
อำเภอพุทธภาคครับ
อ๋ออำเภอหัวตะพาน ครับขอบคุณครับนี่ครับอำเภอหัวตะพานนะครับเด้อแม่ลูกคมนี่ นี่ครับ แม่ลูก งามๆนี่ครับ <laughs> นี่ครับเอา เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ พิจารณาเบิ่งเอาครับขอบคุณครับนี่ครับ อ่าครับเป็นแม่สาวป่ะพ่อ <laughs> แม่สาวป่ะครับนี่ แม่สาว เปิดราคาไว้ สามหมื่นบาทนะครับแม่สาวน้อย <laughs> เปิดราคาไปสามหมื่นบาทเนี่ยเบื้องช่วงท้ายมันยังน้อยนะครับนะครับแม่สาวน้อย ขาแข็ง <laughs> จักปีล่ะ สามสี่ปีหรอบ่ ว่าสองปี สองปีปลายนะครับ ครับ เอานี่ครับ ควายสาวน้อยสองปีปลาย <laughs> ความสูงประมาณร้อยยี่สิบ ประมาณร้อยยี่สิบ <laughs> นี่ครับ <laughs> เอานี่ครับประมาณนี้เด้อเด้อแม่สาวหน่อยเปิดราคาไปสามหมื่นบาท นี่ครับ เอาบอกไว้เลยนะครับ ศูนย์เท่าไหร่
ศูนย์
ลงเบอร์โทร <laughs> เอาให้โอกาสคิดอีกนิดนึง ลงเลยบ่เดี๋ยวนี้ ลงเบอร์โทรเดี๋ยวนี้ <laughs> เอา ลงเบอร์โทรเลยบ่ครับนี่ เอาพอดีลืมเบอร์โทรอีก เท่าไหร่พ่อ เท่าไหร่แม่สาว สองหมื่นเก้าพันห้าสองหมื่นเก้าพันห้าแม่สาวหน่อยอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับลักษณะ ลักษณะลำโตขาแข็งแม่สาวน้อยควายจักปีละพ่อนี่ สามปี สองปีกว่าอ๋อนี่ครับบอกผิดสองปีกว่า เปิดราคาไปสองหมื่นเก้านี่ครับพ่อมีเบอร์ติดต่อป่ะครับนี่ หมอมีให้กันพ่อเมื่อกี้ก็จำเบอร์โทรมาได้ ปกติก็มีอยู่มือนี่จำบ่ได้ว่าซั่นลงมุมยังไงบุ นี่ครับ สองหมื่นเก้าครับเด้อประมาณนี้ครับ สองหมื่นเก้าก็ความสูงก็ประมาณร้อยยี่สิบ นิดๆนี่ครับประมาณนี้ครับ เอานะครับเบิ่งอีกโคมหนึ่งครับ
ท่านที่ขายงัว
แม่ลูก
ท่านที่เป็นเจ้าของงัวขายกับแกสอสอ
เปิดราคาไปเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นบ่ครับ
ไอ้ท่านนำงัวส่งแกได้ครับ
ห้องไว้เจ็ดหมื่นบาทครับเด้อนี่ครับ
พร้อมใบซื้อขายรับเงินตอนนี้เขาแกกำลังเอางัวขึ้นรถ
นี่ครับลักษณะเพิ่น ตัวแม่ แม่ลูกนะครับ ลักษณะลูกเพิ่นลักษณะแม่
สำหรับโตขายแล้วก็เอามาส่งเพิ่น
หูเออแล้วประกาศลูกตัวผู้ตัวเมียครับนี่
ปัญจาเพิ่นนี่เพิ่นสินับเวลาให้
จักเดือนละครับพ่อ จักเดือนล่ะ ลูกได้จักเดือน
มาท่านคือเอามาบ่ท่านคือบ่เอา
จักเดือนนะพ่อ ประมาณหกเดือนแม่มันผสมยังครับนี่ ยังอืม นี่ครับลักษณะช่วงถ่ายย้อนแสงแน่ครับเด้อนี่ครับลำโตยาวใหญ่เลิกอยู่ครับแม่นี่ก็ได้นี่ครับลักษณะเพิ่น นี่ครับ ใหญ่ยาว เปิดราคาไปเจ็ดหมื่น
เมื่อเดี๋ยวมาขายเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นต่อรองได้
ทำไมสิมาโทรมาหามึงเกิดมึงขายบาทมึงอะ
นี่ครับ นี่ครับขาแข็งดี
โทรมาก็ได้สร้างเป็นอีกวัน
<laughs> บ่ยากได้เนาะเอานี่ครับแม่ลูกงามๆเจ็ดหมื่นความสูงประมาณร้อย
ขายลงระยองเลย
สามสิบแปดได้บ่ นี่ครับ ร้อยสามสิบห้าบวกถึงร้อยสามสิบแปดบ่เกินร้อยสี่สิบครับนี่ นี่ครับประมาณนี้ครับเด้อ ลูกประมาณหกเดือนตัวแม่นะครับในท้องว่างนะครับลักษณะเพิ่น หน้าตา มีเบอร์ติดต่อบ่ครับนี่ อ๋อพ่อบอกเบอร์ติดต่อไปนะ
มีเบอร์เราไปแล้วโทรศัพท์มานำ
อ๋อพ่อไปได้โทรศัพท์มาเนาะครับเนาะ <laughs> ลืมโทรศัพท์ อ๋อ ตื่นสนาม <laughs> เอาโอเคครับประมาณนี้ครับ เอานะครับเบิ่งราคาสมาชิก ควายผู้น้อยครับสองหมื่นพัน นะครับสองหมื่นหนึ่งพันบาทต่อรองได้ครับด้วยความสูงก็สิประมาณเมตรสิบห้านะครับประมาณนี้ครับ นะครับหน้าตาเพิ่น สองหมื่นหนึ่งพันบาทก็สิประมาณนี้ครับต่อรองได้อีกอยู่ครับนี่ครับสองหมื่นหนึ่งพันบาทผู้น้อยตัวนี้ แม่สาวขายเบิดแล้วเหลือแต่ผู้น้อย <laughs> นี่ครับผู้น้อย ประมาณปีเท่าไหร่ปีบ่
ปีสองเดือน
ปีเดือนปีเดือนสองเดือนครับนี่ครับประมาณปีสองเดือนนี่ครับผู้น้อยเอานี่ครับขาแข็งดีอยู่ครับ บอกเบอร์โทรติดต่อไปนะครับ
ศูนย์หกสองหนึ่ง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
เก้าสามหนึ่งแปด
เก้าสามหนึ่งแปดนะครับ พ่อ
พ่อเนย
พ่อเนยนะครับเด้ออำเภอไอ้สำสำโรงเฮานี่ครับ ครับขอบคุณครับนี่ครับผู้น้อย ครับขอบคุณครับนี่ครับ เบิ่งโคมแม่ลูกอีกโคมหนึ่งครับเด้อ แม่ลูกเปิดราคาไปเถอะครับโคมนี่ สี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับแม่ลูกสี่หมื่นเก้าพันบาทลูกบักผูนะครับเนาะจักเดือนครับลูกเพิ่น
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าๆนะครับหน้าตาแม่เพิ่นสี่หมื่นเก้าพันบาท ต่อรองได้อีกเพิ่นได้ลูกจักตัวครับแม่นี่
ลูกสองตัวครับ
ลูกสองตัว ลูกที่สองยืนอยู่หั่นนี่ครับ สี่หมื่นเก้าพันบาทแม่ลูกนะครับความสูงแม่ประมาณร้อยสามสิบห้าครับนะครับลักษณะลำโตขาแข็งดีนะครับ เบิ่งลูกเพิ่นตัวผู้ครับ แม่ลูกสี่หมื่นกว่าบาทครับนี่ครับ บอกเบอร์ติดต่อที่หมายได้ครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งห้า
สามเก้าศูนย์สาม
สามเก้าศูนย์สาม พ่อสายทองอ่าโอเคครับขอบคุณครับ เอานะครับเบิ้งโคมแม่ลูกงามๆอีกโคมหนึ่งครับนะครับ เปิดราคาไว้ หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะครับ นี่ครับโคมแม่ลูกงามๆ เดี๋ยวเบิ้งลูกคนก่อนครับเด้อนี่ครับ ลักษณะลูกเพิ่น ลูกตัวแม่นี่ครับลูกตัวแม่
แม่นครับ
ลูกตัวแม่ขาแข็งดีครับ
เปิดเป็นแสนแปดหมื่นครับ
นี่ครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
ตัวเมียครับ
เอากำลังโทรต่อรองกันเลยตัวนี้ครับนี่ครับ
ไอ้ลูกแม่นครับแต่ว่าตัวในท้องผสมไอ้เบิ่มพันล้านไปครับ
นี่ครับลักษณะเพิ่น
สูงร้อย
ขาแข็งดี สูงเท่าไหร่นะ
ร้อยสามเก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้านะครับ ความสูงประมาณร้อยสามสิบเก้า ลูกตัวแม่
มันคนละจำเขากันเมื่อไหร่
กำลังโทรศัพท์พอดีถึงจังหวะโทรศัพท์มาพอดีครับ <laughs> ลูกแจ็คเดือนครับนี่
ลูกในสี่เดือนครับ
ลูกสี่เดือนในท้อง
ในท้องนี่ผสมเบิ่มพันล้านไปวันที่สิบหกกรกฎาคมครับ
อ๋อสิบหกเพิ่งผสม
เบิ่มแมนครับ
แต่ว่ายังบ่รับประกันเนาะครับเนาะมันห้องห้องกับผสม
แต่ยังบ่รับประกันว่าจะผ่านมันต้องรอผ่านรอบแรกก่อนนะครับ
อืมผสมเบิ่มพันล้านไว้
ครับ
นี่ครับ ผสมเบิ่มเบิ่มพันล้านไว้ <laughs> เพิ่งผสมไปวันที่สิบหกนี่ครับนี่ครับลักษณะลำตัวแม่เพิ่นนี่ครับ ลักษณะลำตัวอันนี้ลูกเพิ่นประมาณสี่เดือนเป็นลูกตัวแม่นี่ครับ นี่ครับลักษณะ ช่วงท้ายขาแข็งดีครับความสูงแม่ประมาณร้อยสามสิบเก้านี่ครับลักษณะเพิ่นช่วงท้ายโคกหาง เต้านมได้ลูกเยอะโตแล้วครับแม่นี่ ลูกที่สาม ลูกที่สามนะครับเด้อยืนอยู่นี่ ในท้องเพิ่งผสมไปวันที่สิบหกครับเบิ่มพันล้านนะครับ ลักษณะเพิ่นเดี๋ยวเบิ่งหน้าตาเพิ่นจังหน่อยหนึงครับนี่ครับหน้าตาดี ในลูกสามเพิ่นว่าครับนี่ครับ ลักษณะควายเฮา ท้องคอ เล็บใหญ่ครับขาแข็งดีนี่ครับ บอกเบอร์ติดต่อไปอีกนะครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สี่หกเก้า
สี่หกเก้า
เก้าหกศูนย์เก้า
เก้าหกศูนย์เก้า
หอยแจ็คสิงไหมครับ
ครับหอยแจ็คสีเมืองใหม่เฮานี่ครับสนใจก็โทรสอบถามต่อรองกันได้อีก ครับเอาครับขอบคุณครับนี่ครับแม่ลูกงามๆอีกโคมหนึ่งครับ เอานี่ครับเบิ้งโคมแม่ลูกอีกงามๆอีกโคมหนึ่งครับเปิดราคาไว้หกหมื่นบาทนะพ่อเนาะนี่ครับลูกตัวผู้ตัวเมียครับพ่อ
ตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียจักเดือนนะพ่อ
เจ็ดเจ็ดเดือน
ประมาณ ประมาณเจ็ดเดือนครับเด้อนี่ครับในท้องผสมยังครับพ่อ
บ่
ยังไม่ได้ผสมครับโคมแม่ลูกงามๆอีกโคมหนึ่งครับงามๆเลยแม่เพิ่นก็ได้เพิ่นได้จักลูกจักตัวละพ่อนี่
ลูกตัวแรกครับ
ลูกแรกเอานี่ครับ ควายลูกแรกงามๆครับเปิดราคาไปแค่หกหมื่นบาท นี่ครับหกหมื่นบาทนะครับ ความสูงก็ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกอยู่ครับนะครับประมาณนี้ครับเด้อ
ครับประมาณ
แม่ลูกลูกแรกนะครับขาแข็งดีเล็บงามนะครับ พ่อมีเบอร์ติดต่อบ่ครับ
มีอยู่ครับ
บอกไว้ในพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ด
ศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์หนึ่งสามนะครับควายอยู่อำเภอใดเนาะพ่อ
อำเภอตะการ
อำเภอตะการพืชผลเฮานี่ครับควายแม่ลูกงามๆอีกโคมหนึ่งครับเปิดราคาไปแค่หกหมื่นบาทนะพ่อเนาะ นี่ครับเอาครับเดี๋ยวพาเบิ่งลักษณะช่วงถ่ายกกหางเพิ่นครับนี่ครับ นี่ครับกกหางเพิ่น กกหางหน้าตาแม่หน้าตาลูกนะครับ เบิ่งลูกเพิ่นนะครับเด้ออ่องคอ ขาแข็ง นี่ครับลักษณะ ย้อนย้อนย้อนแสงไปนิดนึง ขอไปพี่น้องเนี่ยนี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่นี่ครับหน้าตาแม่เพิ่นเป็นสาวทองแหลกเปิดราคาไปหกหมื่นบาทนะครับ หกหมื่นบาทนะครับ <laughs> นี่ครับ นะครับเจ้าของเพิ่นนะครับพอเสือลายใส่หมวกครับเด้อนะครับ เอานะครับแม่ลูกงามๆกับผ่านไปนะครับเนาะ เอานะครับตามหาแม่สาวน้อยครับพ่อแล้วครับแม่สาวน้อย แม่สาวน้อยครับเปิดราคาไปได้พ่อแม่สาวน้อย สี่หมื่นพอดีนี่ครับสี่หมื่นบาทต่อรองได้นะพ่อเนาะนี่ครับสี่หมื่นบาทต่อรองได้ครับนี่ครับแม่สาวน้อย ควายจักปีละพ่อนี่ ประมาณสองสองปีปลายๆนะครับ พร้อมผสมไก่ไก่แล้ว ไก่แล้ว ครับแป๊บหนึ่งครับนะครับหน้าตาเพื่อนครับสี่หมื่นบาทครับหน้าตาขาแข็งดีนะครับควายสองปีนะครับเดี๋ยวเบิ่งลักษณะลำโตเพิ่นครับนี่ครับ ลำโต นี่ครับ ลักษณะลำโตดีครับนี่ครับลำโตดีขาแข็งดีนะครับ ลำโตยาวความสูงก็สิประมาณร้อยสามสิบบวกอยู่ครับ นิดๆนะครับควายสามปีเอ้ยสองปีบวกนิดๆสองปีปลายนะครับลักษณะ กกหางช่วงท้ายบ้างครับนี่ครับ แม่สาวน้อย เบื้องหางนะครับเด้อหางเป็นผัว ดีครับ ลายแมงใหม่ดีแนวนี้นี่ครับ อาวุธหลักของควายนะครับ <laughs> นี่ครับ ลักษณะ พ่วงหางเพิ่นนะครับลายแมงวันลายแมง นี่ครับ นี่ครับลักษณะเพิ่นแม่สาวน้อย นี่ครับ พ่อมีเบอร์ติดต่อบ่ครับพ่อ เบอร์โทร บอกไว้นะพ่อ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
สามแปดสี่หก
สามแปดสี่หกครับพ่ออยู่อำเภอใดครับนี่ อำเภอม่วงสามสิบครับจังหวัดอุบลเฮา ครับขอบคุณครับพ่อนี่ครับแม่สาวน้อยงามๆนะครับเด้อนี่ครับ ใครสนใจกับฝากโทรครับขอบคุณครับ เอานะครับตามหาแม่ลูกพ่ออีกแล้วครับแม่ลูกงามๆเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่
ห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสามพันบาทนะครับลูกตัวแม่ด้วยนะครับ ลูกจักเดือนนะครับนี่
ลูกว่ายากกับสี่เดือน
ประมาณสามสี่เดือนนะครับเด้อนี่ครับ แม่ลูกงามๆห้าสิบ
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามนะครับ
ราคาราคาห้อง
ราคาห้องไว้ได้ลูกยักษ์โตครับแม่นี่
ลูกสองลูกสอง
ลูกสองครับเด้อนี่ครับ ความสูงแม่นี่ก็สิประมาณร้อย
ประมาณร้อยสามสิบ
สามสิบนิดนิดนี่ครับสามสิบบวกนี่ครับ สามสิบบวกนะครับเด้อนี่ครับ ได้ลูกสองโตนี่ครับขาแข็ง ลูกก็ได้ประมาณสามเดือนมันวะนี่ครับลักษณะลำโตแม่ ก็อ้วนดีครับอ้วนเลิก ลูกกำลังดูดนมอีกนี่ครับ เอานี่ครับเดี๋ยวเบิ่งด้านหน้าเป็นจักหน่อยนึงครับ
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าด้านหลัง
ด้านหน้าด้านหลังนะครับ หน้าตาแม่ตามหาควายแม่ลูกมือนี้ควายบ่หลาย นี่ครับควายบ่หลายแห้งมือนี้ก็เลยต้องพยายามตามหาโล่งเลยมือนี้นี่ครับหน้าตาแม่หันหน้ามาแม่ฮีระนี่ครับควายลูกสองคนว่าครับนี่ครับ นี่ครับ <laughs> บอกเบอร์ติดต่อที่ใหม่นะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าศูนย์สอง
ห้าศูนย์สอง
สองเจ็ดศูนย์สี่
สองเจ็ดศูนย์สี่นี่ครับอยู่อำเภอใดนะครับนี่
ผู้ที่มึงใหม่
อำเภอศรีเมืองใหม่เฮาครับขอบคุณครับนี่ครับเอาเดี๋ยวเบิ่งช่วงท้ายเป็นจักหน่อยหนึงครับ
ครับครับเบอร์ส่งขาส่งท้ายมัน
นี่ครับ ช่วงท้ายเพิ่นกับกกหางเต้านมครับเต้านมงามนะครับ เต้านมกกหาง นี่ครับ นี่ครับลูกเพิ่น อีกด้านหนึ่งนะครับลักษณะลำโตแม่ นี่ครับควายลูกสองนี่ครับลูกเพิ่น เอานี่ครับคมแม่ลูกงามๆกับพันไปนะครับเด้อนี่ครับขอบคุณครับนี่ครับ เอานี่ครับเบิ้งบักผูงามๆครับผูหน่อย ความสูงก็ประมาณร้อยสามสิบอยู่ครับประมาณนี้ครับ เปิดราคาไปเท่าไหร่นะครับเพิ่นว่า สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าพันบาทนะครับแบบงาม สามหมื่นห้าพันบาทบักผูงามๆอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับ ห้องก็ได้ปีกว่า นี่ครับ ประมาณปีเจ็ดแปดเดือนครับลักษณะดีครับ สีสันดีขาแข็งใหญ่เล็บงามนะครับ ผูหน่อยบานๆเฮาแต่ว่าลักษณะดีสามสิบห้า อืมเป็นเผาขยะบ่นี่ทายฝากพี่ฝากน้องครับนี่ครับ ลักษณะ งามๆ นะครับลำโตดีเบิ่งหน้าตาเป็นจักหน่อยหนึงครับนี่ครับ อย่างเนื้อว่า <laughs> คือควันเลยนี่ครับหน้าตาเพิ่นโอ้เชื่องดีอีก สามปีเอ้ยประมาณปีปีแปดเดือนว่าพี่สามหมื่นห้านะครับเชื่องดีครับเด้อนี่ครับ เชื่องเหมาะๆเลยตัวนี้ก็ได้ ลักษณะ เบิ่งช่วงท้ายเพิ่นจักหน่อยหนึงครับนี่ครับ พืชกะเละแน่ครับนี่ครับช่วงท้าย เบิ่งไข่โอ้ เขาท่าตัวละกกหางใหญ่ดีงาม กกหางก็ดีครับ เชื่องพร้อมนะครับเด้อ สามหมื่นห้าตัวนี้ มักผูเชื่องดี มีเบอร์ติดต่อไว้บ่ครับนี่
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เก้าแปดสี่
เก้าแปดสี่ครับอยู่อำเภอใดนะครับนี่
เชียงใหม่ครับ
ศรีเมืองใหม่ครับขอบคุณครับนะครับ เธอกำงามสามสิบห้าครับอยู่ศรีเมืองใหม่ครับเด้อขอบคุณครับ เอาครับเบิ่งบักผูงามๆอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับ บักผูงามๆขาแข็งใหญ่นะครับลักษณะเพิ่น ลำโตดี มีเรื่องมีหยังประมาณนี้ครับ ผูจักปีแล้วพ่อนี่ จักปีแล้วครับนี่ควาย สองปีหน่อยๆเปิดราคาไปสี่หมื่น นี่ครับสี่หมื่นบาทนี่ครับ ช่วงท้ายเพิ่น กกหาง ขาแข็งใหญ่ดีนะพ่อเนาะ นี่ครับลักษณะเพิ่น ขาแข็งใหญ่ เปิดไว้สี่หมื่นบาทนะครับขาแข็งใหญ่ หน้าตาเพิ่นนะครับเด้อนี่ครับ หน้าตาทึกๆจังไดเด้อนะครับไปเบิ่งหน้าตาเพิ่นจักหน่อยหนึง ควายสองปีนะพ่อเนาะ
อืมเขาคาหูนี่ล่ะ
นี่ครับหน้า หน้าตาเพิ่น
เออ
<laughs> ขาแข็งดี เอา
ตากสีเขาตีนี่เพิ่นไปสูบหัวใส่กล้วยแม่เขาสีดสี
อ๋อตรงเขาสีสีพอดี นี่ครับหน้าตาเพิ่น เป็นแต่ใหญ่ครับเว้ย <laughs> เบิ่งขาแข็งเบิ่งอิหยังพ่อมีเบอร์ติดต่อบ่ครับ
นี่ฮะแนว
บอกได้พ่อ
มันลงเลยนี่
ฮะลง
เบอร์เพิ่นน่ะ เอาเบอร์ให้เพิ่นให้เพิ่นสิขาย
<laughs> ลงเบอร์ไว้ดิ ศูนย์แปดห้า เจ็ดเจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดสามสาม
สี่เจ็ดสามสาม สายันอยู่อำเภอใดนะพ่อนี่
สายันลอย
ตะการครับขอบคุณครับ
สายันเท้ามา
ครับมาเป็นสายันเศร้านะครับ <laughs> ครับขอบคุณครับพ่อเนี่ย มาเป็นสายันเศร้าครับสายันตะการนะพ่อเนาะขอบคุณครับ มื้อนี้อากาศดีครับ งัวควายครับ พอมีครับแต่ว่าควายโซนควายหนึ่งอาจสิน้อยแน่นะครับเด้อมื้อนี้ ก็บ่เต็มที่บ่เต็มอิ่มกับพี่กับน้องปานใดครับมื้อนี้ครับ แม่ลูกงามๆครับพอมีอยู่ครับ ควายผู้ควายสาว นี่ครับ เป็นบรรยากาศมื้อนี้ก็สิโล่งๆแน่อยู่ <laughs> เป็นวันพุธนะครับเนาะมื้อนี้ครับ บรรยากาศในตลาดโซนควายครับมื้อนี้ นี่ครับก็สิโล่งๆแน่อยู่ครับ แม่ลูกก็ พอมีพอมีได้เบิ่งอยู่ครับนี่ครับ ลักษณะ นี่ครับ
ในราคาสองหมื่นเจ็ดพันครับผู้ขายมาแม่สาว
อันนี้เป็นบรรยากาศตลาดครับเด้อ
เอาไปสัญญาซื้อขาย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อครับนี่ครับท่านใดที่
สัญญาซื้อขาย
เขารับชมนะครับเนาะนี่ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันครับงัวแม่งัวแม่สาวหน่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งครับ ตลาด อำเภอวารินชำราบก็มีทุกวันพุธ แล้วก็วันอาทิตย์ครับนี่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับครับ